โควิด สิบเก้า ค่ะคุณผู้ชม ถ้าแต่ละจังหวัดเองเขาบอกว่าแหล่งท่องเที่ยว หรือว่าสถานบริการอะไรต่างๆเองเป็นจุดที่วัดได้เลยนะคะ ว่ามันเงียบเหงาไปขนาดไหนมันไม่คึกคักเท่าที่ควรเลย อย่างในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองค่ะ ถ้าพูดถึงอีกหนึ่งจุดที่สามารถดูได้ว่า เอ๊ะ ตอนนี้สถานการณ์เศรษฐกิจหรือว่าการท่องเที่ยวเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือที่บริเวณถนนนิมมานเหมินเนี่ยนะคะ ตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงไปค่ะทำให้แหล่งท่องเที่ยวย่านถนนนิมมานเหมินตอนนี้แล้วก็ที่บริเวณกาดหน้ามอกลับมาคึกคักอีกครั้ง ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือวันนิมมาน ซึ่งเป็นสถานที่ยอดนิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ตอนนี้เริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะคะ หลังจากที่ซบเซาไปในช่วงโควิด สิบเก้า ถนนนิมมานเหมิน เป็นถนนสายเศรษฐกิจที่มีความสำคัญสายหนึ่งของจังหวัด เชื่อมระหว่างแยกลินคำกับถนนสุเทพ ในปัจจุบัน ถนนนิมมานเหมิน ถือว่าเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งหนึ่งของจังหวัด เนื่องจากเป็นถนนสายที่มีทั้งร้านค้า ร้านอาหาร ที่พัก และแหล่งบันเทิงจำนวนมาก ทำให้ถนนสายนี้เป็นถนนสายการค้าที่ได้รับความนิยมที่สุดของเชียงใหม่ในช่วงที่ผ่านมาได้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่ต้องยกเลิกการเดินทาง ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก แต่ปัจจุบันสถานการณ์ในประเทศไทยกลับมาดีขึ้น ประชาชนเริ่มวางแผนท่องเที่ยวภายในประเทศอีกครั้ง รวมถึงถนนย่านนิมมานเหมิน ซึ่งมีสถานประกอบการเริ่มกลับมาเปิดอีกครั้ง และนักท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่และต่างจังหวัดมาท่องเที่ยวจับจ่ายซื้อของมากขึ้น อย่างไรก็ตาม หากมีการเปิดประเทศ มีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น และถนนสายนี้ก็จะเริ่มกลับมาคึกคักได้เหมือนเดิมอีกครั้ง ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมและอยู่ไม่ไกลจากถนนนิมมานเหมิน คือกาดหน้ามอ ตั้งอยู่ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ หรือบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน เพราะว่าเป็นแหล่งค้าขายที่ได้รับความนิยมของคนทั่วไปในเชียงใหม่ และนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัด พอมีสินค้าหลากหลายให้เลือกซื้อ อาทิ เสื้อผ้า เครื่องประดับ และอาหาร
ไหนมาซื้ออะไรคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมากินแค่ข้าวค่ะ ข้าวเย็นแล้วก็กลับหอ มาตรการป้องกันตัวเองก็ใส่แมสทุกครั้งค่ะ แล้วก็บางทีก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือตลอดเลยค่ะ
สำหรับร้านค้าต่างๆ ก็ได้มีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยมีมาตรการให้พนักงานต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาขณะขายสินค้า จัดเจลแอลกอฮอล์ไว้ภายในร้าน รวมถึงมีการเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร ส่วนลูกค้าที่มาใช้บริการ ถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยก็จะไม่อนุญาตให้เข้าร้าน หากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้น และมีการเปิดประเทศ ก็จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่กลับมาเฟื่องฟูได้อีกครั้ง ภัทรกันต์ แก่นจันทร์ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายงาน